สวัสดีครับพี่น้องครับผมเชษฐ ช.ทุ่งทองเชียงใหม่นะครับอาพอดี วันนี้นะครับได้มีโอกาสมาถ่ายการส่งมอบควายงามนะครับตัวแรกของเมืองลำพูนนะครับพี่น้องครับ มาอยู่เชียงใหม่นะครับมาอยู่ดอยหล่อนะครับควายออกจากบ้านแป้นลำพูนนะครับผมเจ้าโบ้นะครับผมสายเลือดพ่อเป็นเก้าเจริญของบิ๊กไอฟาร์มนะครับสายเลือดแม่เป็นแม่ดำใหญ่อุทัยนะครับวันนี้ก็จะเปลี่ยนเจ้าของนี่ครับนี่เจ้าของเก่าครับ กำลังจะเป็นเจ้าของเก่าครับเสียโอโน่นะครับผม แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมโอโน่ลำพูนครับ
ครับแล้วตอนนี้ควายควายอยู่ควายควายอยู่ที่บ้านตอนนี้มีสายเลือดตัวใดพ้อง
มี
ในบ้าน
มีของลูกของเพชรลำโขงครับ
อ่าลูกของเพชรลำโขงทีเด็ด
ครับ
ได้ข่าวว่าเป็นตัวผู้เนาะ
ตัวผู้
อ่าอนาคตอีกแล้วครับพี่น้องครับอนาคตอีกครับจะได้เป็นพ่อพันธุ์นี้นะครับนี่นี่จำได้ดูหน้าไว้ครับอ่าอ่าควายงามนะครับผมควายงามอ่าตำบลบ้านแป้นนะครับผมอ่าเมืองลำพูนนะครับผมแล้วก็กำลังจะเปลี่ยนเจ้าของใหม่ครับอ่ามาเอามาชมหน้าตาเจ้าของใหม่ครับครับผมนี่นี่นี่ครับสวัสดีครับพ่อ พ่อแนะนำตัวนะครับผม
ครับผม
พ่อหลวง
พ่อหลวงคำอ้ายใจเจ้าป่านครับ
อ่าบ้านบ้านบ้าน
บ้านน้อย
บ้านน้อยดอยหล่อ
ดอยหล่อ
ดอยหล่อ
อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับพ่ออันพ่อซื้อตั้งแต่ก็สองล้านกัน
สองแสน
โอ้สองแสนนอกกันนึกว่าสองล้านนะ
สองล้านมีเงินซื้อ
ครับ อ่านะครับนะมา ครับผม
เดี๋ยวเรามาท
ท่านท่านนายกมานี่นะครับผมอ่ามีสักขีพยานนะครับผมนะครับผม อันนี้จะมีการรับมอบควายงามนะครับผมเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ค่ะ
อ่านี่นะครับณตอนนี้นะครับผมอ่ารับมอบควายงามนะครับผมอ่านี่นะครับพ่อหลวงครับสนุนค่าตัวนะพอกันชัดๆครับผม อ่าพี่น้องครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย อันนี้นะครับอ่ะหลักฐานชัดเจนนะครับสองแสนบาทนะครับผมนี่ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่แบบธรรมดาเนอะพี่น้องครับขอให้เฮาหูสายพันธุกรรมครับหูแนวทางการพัฒนา อ่า บ่ใจจะจำเป็นว่าจะขายเนื้อเสมอไปนะครับนะ อ่านี่นะครับผม
เดี๋ยวก่อนเออเดี๋ยวก็ยืน
อ่านี่เขายืนถ่ายครับนี่บรรยากาศครับผม อ่า
มันยืนมันไก่เดี๋ยวก่อน
เนี่ย เจ้าของเก่าก็ขอให้มันหมานเจ้าของใหม่ก็ขอให้มันหมานไปตั้งหน้าออกลูกออกหลานครับผมชื่อเสียงโด่งดัง
ย้ายมาอยู่นี่
อ่า นี่ครับ สุมนภัทรพงศ์นะครับผมเนี่ย
ย้ายมา
ณัฐพงศ์นะครับผมณัฐพงศ์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ย้าย
ย้ายมาอยู่นี่
ย้ายมาอยู่นี่
มานี่ลูก
อ่าอ่าอ่านี่ครับเก็บบรรยากาศ
ก่อนมาถ่ายรูปเลยแล้วเดี๋ยววันหลังจะได้มาเที่ยวกับโบอีก มานี่ลูก
นี่ครับพ่อเพิ่นก็ได้เอาเชือกคล้องเอาแล้วเอาเนื้อโบเนื้อ
เอ้ยมาอยู่
เจ้าใหม่นายใหม่บ้านใหม่ก็ขอให้ค้ำคุณ
ได้
อ่า
โอ้เห็นไหมนี่ลูก
อืม อืม อืม
เอาใส่เขา
อืม เออ
คำพูนเด้อลูกเด้อมาอยู่น้ำพอหลวงให้งูให้
เออ คำหน้าคูณหลังครับผม
คำพูนคำพูน
อ่า อ่า
เป็นเงินเป็นคำเด้อลูกเด้
อ่า
อ
เออเหมาะเหมาะเหมาะคำหน้าคูณหลังครับผม อืม
อ่าเดี๋ยวถ่ายข้างหน้า
ไอ้นี่
อ่ามา
ไปเด้อ
อ่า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 หยุดโบโบหยุดหยุดหยุดนะ
อ่ะ โบโบโบ
นี่ครับ
มานี่ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่อยู่ไอ้ยังติดไอ้น้ำเหลือ
อืม
เออเดี๋ยวเรียก
เออนี่อ่าสวยงามครับสวยงามสวยงามครับสวยงามเออ
เอานี่ก็ได้ไอ้ โอเค พ่อมาใกล้มันหน่อยค่ะ
ถ่ายข้างหน้านะครับ
เอออยู่นี่
แล้วก็ลูกอันนี้ก็ได้อ่ะ
เออเอาวะอ่านี่
พ่อระวังเข่ามันเนอะ
เนี่ยครับเออสวยงามครับผม คำหน้าคูณหลังครับวันนี้เป็นวันดี
ไอ้ยังน้ำเหลือนี่อยู่โบ
กวางพ่อพ่อหลวงมาเลี้ยงทั้งกวางทั้งหมู
เนี่ย
ปานเนี่ยปาน
หมูฟาง
ปานเก้งเก้ง
นะลูก จะออกไปกินหญ้าแล้วน่ะ
อ๋อตีกระซับกระซายที่หันหญ้าเขียว
<laughs>
จ้าจะไปกินหญ้าแล้วน่ะ
พูดว่า
ไม่ตื่นเลย
อ่ะ หันสาวๆแล้วครับคุณพ่อว่าพ่อสาวๆว่า เตรียมสาวๆไว้ฮื้อแล้วอ่ะ นี่ครับผม
ขอแต้หลุดอะ
เนี่ย นี่ครับนี่นะครับ
รอไหม เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับไปกินหญ้าอย่างเดียวเลยน่ะ
อันนี้ครับพ่อเพิ่นจะเอาไปกินหญ้านะครับ
เห็นเราตายกลางทุ่งนา
เนี่ย
เอาเชือกเอาดอกไม้ออกก่อน
ได้มันต้องห้อยไปก็ได้
เห็นสาว
เอาป้ายติดตรงไหนหาไป
ที่เหลือนี่ร้องไห้เด็กสองตัวแล้วไม่อยากจะขาย ไปนั่งเก้าอี้มันลูก ได้เลี้ยงอะไรมันก็ผูกพันคุณยายมันไม่อยากไอ้นี่ค่ะ
เลี้ยงของตัวเองมันจะได้นี่หมดเลี้ยง
นี่ครับอ่า ชมความงามนะครับความใหญ่นะครับผม นี่นะครับวันนี้ได้มีโอกาสนะครับ อ่า เจ้าของติดต่อมานะครับคือมาถ่ายทำพิธีส่งมอบนะครับ ควายงาม อันนี้ตัวแรกนะครับที่ผมได้ถ่ายควายงามนะครับที่จังหวัดลำพูนนะครับผม มีโอกาสได้มาถ่ายนะครับเจ้าเบิ้มเออเจ้าโบ้นะครับโบ้ลำพูนนะครับพ่อเก้าเจริญนะครับผม พ่อเขาเป็นเก้าเจริญแม่เป็นดำใหญ่อุทัยนะครับสายเลือด อ่านะครับ ผมตอนนี้กำลัง กำลังแต่งตัวนะครับ แต่งรอนะครับ ผมเจ้าโบ้ลำพูนนะครับ
เสียดายอยู่ได้รับปาก
เนี่ยบรรยากาศนะครับอันนี้เอาไว้เจ้าของใหม่นะครับหลวงว่าที่เจ้าของครับ
เสียดายอยู่ค่ะ
ผมนี่ นี่
อ่า
นี่ครับผม เดี๋ยวอีกสัก
ได้รับปากพ่อหลวงแล้ว
สักระยะหนึ่งครับพิธีมอบเป็นทางการครับนี่ค่าตัวก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆครับ ตอนนี้อ่านี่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 ค่าตัวครับสองแสนบาทนะครับ เจ้าโบ้นะครับ อืม ครับผมอ่าพี่น้องครับอ่าตอนนี้ก็รับมอบกันเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าควายหนุ่มกำลังฟิตเปิ้ลได้กินตัวแม่เปิ้ลก็จะไปหาตัวแม่แล้วครับแล้วบัดเดี๋ยวนี้ครับเจ้าของใหม่ครับผมรับมอบแล้วเรียบร้อยครับผมเนี่ยเจ้าของเก่านะครับยินดีครับ
ค่ะ เหมือนกันค่ะพ่อหลวง
อ่าเสียโอโน่นะครับผม
ที่เอ็นดู
อ่า อนาคตยังจะมีอีกอยู่ครับแต่ถือว่าเป็น อ่าเป็นถือว่าเป็นเจ้าเจ้าแรกของแถวแถวบ้านบ้านแป้นนะครับอ่าที่พัฒนาสายควายงามนะครับอ่าคนนี้ของจริงนะครับผมอยู่ใกล้ๆบ้านผมเนี่ยนะครับผมเนี่ยนี่ครับผม ในสนุนราคาสองแสนบาทนะครับอู้นี่นะครับบอกเลยพอมาดูแลอ่าดูในความดูแลใหม่ของพ่อหลวงนะว่าเนาะครับดอยหล่อเนี่ยครับดอยน้อยเนี่ยครับผมก็ขอแสดงความยินดีนะครับผมอ่าสักขีพยานเนี่ยมีทั้งท่านนายกอันนี้มาครับอ่า ขอแสดงความยินดีครับมันๆครับผม ครับ
ขอบคุณค่ะพ่อหลวงขอบคุณค่ะ